โอเค สวัสดีครับ ผมนิวนะครับ เซลล์ฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูรถ ของพี่แตงกวานะครับกับแฟนเนาะ อันนี้เป็นรุ่น FX4 Max นะครับ ราคาตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 1,189,000 แต่คันนี้เป็นสีพิเศษครับ เป็นสีเทาแลมโบนะ ที่เรียกกันตามภาษาทั่วไปเนาะ คันนี้จะเพิ่มอีก 10,000 บาท เป็น 1,199,000 นะครับ คันนี้แต่งจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นชุดกันชนหน้านะครับ แร็คหลังคากันชนท้ายเป็น full set ของ Hamer นะครับ full set เลยนะครับคันนี้กันชนหน้าของ Hamer นะครับเป็นตัว King Series นะครับที่ใส่ใน Raptor นะครับเพราะว่าคันนี้ทำเป็น Wide Body Raptor นะครับ จะใส่กันชนหน้าของ Hamer รุ่นทั่วไปไม่ได้ จะต้องใส่ของ Raptor เท่านั้นนะครับ เพราะว่าที่ต้องใส่เพราะว่าให้รับกับตัวโป่งด้านข้างของ Wide Body นะครับ คันนี้เลยโหดสุดๆ คันนี้เต็มทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเหล็กช่วงล่างล้อยางคันนี้จัดเต็มทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวมาดู ทางด้านล้อกับช่วงล่างกันนะครับ ล้อของคันนี้เลือกใส่เป็น Hostile นะครับออฟเซ็ตลบอยู่ที่ 44 นะครับนี่เลยสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รัดกับยาง Toyo Tires นะครับรหัส 305 55 R20 นะครับเป็นตัว RT นะครับ แล้วก็ช่วงล่างคันนี้ใส่เป็น Profender ตัว 2.5 นะครับตัว OEM ตัวท็อปสุดเลย ปีกนกก็เป็นของ Profender นะครับตัวโช้คเนี่ยปรับได้ 8 ระดับนะครับเป็นท็อปสุดแล้วของ Profender นะครับโช้คชุดนี้นะครับ ชุดหน้าว่าโหดเดี๋ยวพาไปดูชุดหลังกัน บอกเลยว่า ร้องว้าวนะครับนี่ เดี๋ยวค่อยดูทีละจุดกันนี่ทางด้านบนนะครับของคันนี้ใส่เป็นแร็คหลังคาของ Hamer มีไฟ LED ด้วยนะครับ ทั้งหมดเลย 4 ด้าน3ด้านนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างซ้ายขวา 2 ข้างครับเปิดเป็นไฟฉุกเฉินไฟกระพริบไฟขอทางได้หมดเลยนะครับ เหมาะมากๆ แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัว roll bar เนาะ roll bar ก็ใส่เป็นตัว Warrior ครับที่จะมีไฟส่องสว่างท้ายกระบะให้ด้วยนะครับเป็นตัว Warrior เซ็ต Hamer ทั้งคันนะครับคันนี้ตั้งแต่กันชนหน้า แร็คหลังคา roll bar แล้วก็ roller list นะครับเป็นตัวไฟฟ้าของ Hamer เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ตัวไฟฟ้า Hamer ปึ๊บนะเวลาเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับ เปิดจากตัวรถก็ได้กันน้ำกันฝน อย่างดีนะครับ ตัวนี้เหมาะกับคนที่ขนของไปเที่ยวไปกางเต็นท์หรืออะไรนะครับ เหมาะเลยตัวนี้ เลื่อนปิดแล้วก็จะเปิด แบบไฟฟ้านะครับเราไม่ต้องใช้มือแล้วครับ เดี๋ยวนี้สามารถเปิดจากในแอปโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ความพิเศษของเขา เป็นไง สุดๆเลย ชุดท้ายคันนี้ก็เปลี่ยนเป็นไฟท้ายตัว LED ครอบฝาท้ายโลโก้ Ford กันชนหลังของ Hamer นะครับ สุดๆเลย นี่ครับคือเต็มทุกอย่างเลยคันนี้เนี่ย FC จากสุราษฎร์นะครับ อยู่สมุยพี่ตังกวานะครับ เดี๋ยวจะมารับรถ บ่าย 3วันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน บ่าย 3วันนี้นะครับ เดี๋ยวดูครับ นี่คือ รอบๆของตัวรถ FX4 Max นะครับ ราคา 1,199,000 นะครับ แต่งจัดเต็ม wide body ชุดเหล็ก Hamer รอบคันนะครับ ช่วงล่าง Profender ตัวท็อปสุดๆนะครับ โช้คหลังเป็นบายพาสนะครับ โช้คหน้าเป็น OEM 2.5 นะครับ ไฟหน้าอัพเต็มนะครับ ไฟมาแต่งเต็มระบบทุกคันนะครับ ก็ออกรถกับนิวเนาะ ก็จะได้รถประมาณนี้ฮะแต่งถูกใจโดนใจนะครับคันนี้ก็ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อนิวได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร 064-224-2929 นะครับนิวเซลฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์ครับ สวัสดีครับ